เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ 140G มารายงานตัวครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ชลบุรีนะฮะ เป็นหน้างานใหม่ครับผม งาน เล็กๆครับ งานไม่ใหญ่มากงานแค่8 เดือนนะครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะฮะ พอมาถึงหน้างานก็ฝนตกเลยครับผมออกมาตั้งแต่8 โมงเช้านะมาถึงหน้างาน4 โมงเช้านะครับผม พอมาถึงหน้างานฝนก็ตกเลยครับ ตอนนี้จะปาไปเที่ยงแล้วฮะ จะเข้าบ่ายแล้วครับผมยังไม่หยุดเลยนะครับ ฝนยังตก หนักครับผม ทั้งฝนทั้งลม แต่ตอนนี้ตอนที่เห็นอยู่ตอนนี้มันคือเบาแล้วนะฝนเบาลงแล้วครับผม ตอนนี้เราก็จอดอยู่ข้างนอกกันหมดนะฮะ นี่ครับ ไม่ได้ขยับเขยื้อนกันสักคันเลยครับผมแมคโครก็จอดยาวเลยครับ แมคโคร3 ตัวฮะรถเจ็ดคันนึงแล้วก็จอดอยู่ด้านหลังรถเจ็ดแมคโครอีกคันนึงนะครับผม รถน้ำด้วยนะฮะ ดูฝนนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเบาครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าหนักอยู่นะฮะ ถือว่าตกแรงอยู่นะครับ ตอนนี้ แต่ที่แรกๆแรงกว่านี้ครับ อันนี้เบาแล้วครับ ดีนะครับ มีที่หลบฝน คือ เป็นร้านอาหารนะขอเขาเข้ามาหลบนะเข้ามาหลบฝนก่อนนะครับผม เขาไม่ได้ว่าอะไรนะคือเจ้าของร้านใจดีครับผม เป็นบางที่นี่เราเข้ามาสุ่มสี่มาไม่ได้นะ <laughs> แต่ตอนนี้มัน คือเจ้าของร้านใจดีมากครับ ให้เข้ามาหลบฝนนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในหน้าร้านนะ เป็น ร้านอาหารนะครับ นี่นะครับผม มีโอกาสก็เชิญเลยนะครับ เชิญแวะเข้ามาเลยนะฮะ อาหารน่าทานทุกอย่างครับผม สั่งได้เลยครับ คือเจ้าของร้านใจดีครับผม สงสัยจะจอด ยันเย็นนั่นนะฮะ ไม่น่าจะทำอะไรได้นะครับผมว่า ถึงจะทำได้ก็คือ ไปเปิดทางน้ำฮะเปิดทางน้ำให้ลง คลองครับผม น้ำขังฮะ ตอนนี้ยังจอด ยังขยับกันไม่ได้นะครับ พายุเข้านะ เมื่อวานก็ตกครับผม เมื่อวานก็ตก เรามาวันนี้ก็ตกอีกครับ เมื่อวานก็ตกตอนเย็นนะครับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานตกช่วงเย็น แต่เมื่อวานตกไม่แรงครับเมื่อวานวันอาทิตย์หยุดนะหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผม เพราะว่างานยังไม่เปิดเตรียมตัวนะ วันอาทิตย์ยังได้หยุดกันอยู่นะครับ ก็คือ ตอนไม่ทำงานก็ไม่ตกนะฮะตกไม่แรงตกแต่ตกไม่แรงนะครับ พอลุยงานกันวันจันทร์เนี่ยก็วันนี้นะวันนี้เป็นวันจันทร์นะโอ้โหตกแรงเลยครับ ตกแรงมากฮะทำงานไม่ได้ เดี๋ยวรอดูสักบ่ายสามนะครับผมสักบ่ายสามถ้าฝนไม่หยุดก็ ตีรถกลับระยองเหมือนเดิมครับผมเพราะว่ายังพักกันอยู่ที่ระยองนะฮะ ส่วนที่พักที่ชลบุรีก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับผมมีที่พักแล้วแต่ว่ายังงานระยองยังติดอยู่นะ ยังต้องทำสองที่นะครับผมทำที่ระยองแล้วก็ทำที่ชลบุรีนะ แต่ที่ชลบุรีก็ ผมก็มาขับรถแทนน้องเขานะ พอดีน้องคนขับรถเจดเขาไปทำงานที่แถวบ้านบึงนะครับผมไปขับงานรีไซเคิลนะฮะ ผมก็เลยต้องมาขับแทนน้องเขาก่อน ชั่วคราวครับ แต่ที่จริง รถผมอยู่ที่ระยองนะครับผม อยู่ที่ระยองเป็นงานเก็บครับผมเก็บนิดๆหน่อยๆฮะก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม มีแต่เก็บอยู่กับผู้รับเหมานะครับ เป็นงานเก็บอยู่กับผู้รับเหมา งานเล็กน้อยครับ ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างฮะก็เลยต้องมาที่ชลบุรีก่อนครับมาขับรถแทนน้องเขาก่อนนะ ตอนนี้ก็ เชลลิ่งนะคัดดินเดิมนะครับผม คัดได้ 3-4 แปลงแล้วครับ แต่พอมาเจอฝนก็เหมือนกับ บ่อเลี้ยงปลานะ เพราะว่าเราคัดลงไปประมาณ50 เซนนะครับผม แต่ฝนตกหนักๆอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับผมขังทุกบ่อครับ ขังทุกบ่อครับผม ขังแบบ ตกแรงแบบนี้เต็มหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ตกแต่4 โมงเช้านะครับจนจะบ่ายแล้วครับยังไม่หยุดเลยครับผม ว่าเต็มบ่อแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมแท็บ 140 G ด้วยนะครับผม ก็ฝากคลิปด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับกับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ